กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเพื่อนสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ก็คือมาฮอดบ้าน บ่าวเอื้อบ่าวนามแล้วจ้าเนาะบุญก็คือมื้อนี้ก็บุญบ้านเพิ่นนั่นเองพี่น้องจ๋าเนาะก็บ่ได้บุญใหญ่ดอกบุญน้อยๆเนาะเฮาก็ว่าเฮามาแต่เช้าแล้วเนาะประมาณ8โมงเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าได้ยินเสียงนะจ๊ะ จักแม่นไผแน่จ้ะมาล้อมซอมแซวอยู่ในหั้นเฮาว่าเฮามาแต่เช้าแล้วก็ยังบ่ได้เช้าเท่าเขาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแม่นไผนะจ๊ะ มาแต่เช้าเลยพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เรายักกันเด้อใกล้ใจมากเดี๋ยวนี้นะ
มาแล้วจ้า
เฮากำลังไก่น้อยหลายนะ
เสียงปาก
อันนี้ไง
มาเด้อจ้า
อิ่มแล้วบ่ป้าจะมาแต่เช้าลีลอ
ไปบุญบ้านหมู่ แม่เจ้าว่าดำก็ตอน
มาแต่เช้าลีลอ อันนี้ผัดเอียงมาห่อหมายความว่าได
กินแล้วแล้วก็ห่อนะเมื่อตอนลูก
ว่าตอนลูกป้าลูกกินไรเนาะเฮ้ย เฮ็ดใด เนาะพี่น้องเนาะ พากันมาสมนม เล็กหน่อยพี่น้องจ้าบุญกับบ่ได้บุญใหญ่
กิน
แม่ใหญ่ก็หากระออกปะตะเฮือนพี่น้อง
เป็ดคอยหา
แล้วบอกแล้วค่ะเจ้ามาเฮ็ดโทรศัพท์ไปแล้ว
เอาดี
อะไร
ได้นี่มามันเป็นอหย่างมาพี่น้องไปกินกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไม่กินบ่
มาจ้ามาจ้ากินข้าวพี่น้อง
ตอนนั้นบ่ได้อ้อมไว้นี่มันเลยดึงเอามากินนะเด้
อ้าวเจ้าคือมันใส่กระตุกกระเต่าหรือเปล่า
มันจะมาเด้อมาเด้อมันนี่กินอีหลีเมื่อวานซีโลหาโล
ซีมได้ว่านี่
ขอบใจเด้อ
ได้แล้วเมื่อแล้วนะเฮ้ย ได้แล้วก็เมื่อ
แล้วพวกทำ
มาเลยนะ
ไปดิ
มากับบนแห่น้ำเนาะ
นี่เจ้าไปเที่ยวก็ต้อง
10 โมงว่า
หมูก็บ่ทันได้ย่อยหมูก็ไป
หมูมา
เต้นเลย
แล้ววงสามัคคีพุ่นแหละ
โทษแล้ว
นี่เราวงชอบขี้วะเนี่ย
ได้ยินข่าวว่าแว่แว่บุญบ้านก่อนเทศพรไฟว่าซั่น
โอ้
บ้านเจ้านะ
เครื่องมันบอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปชี้ว่ามันขึ้นไม่พอใจว่า
โอ้
คือสีอลังการแท้พี่ถ่ายบอ
แววมาคอย
อันนี้เบิ่งแกอันทั้งทางที่มาดูเลยเด้อ
มีอันจะกิน
บ่มันบุญมัน
แต่ก็มีค่ะ
สิกายไปไกลมาอยู่แถวนั้นนะ
เฮตตี้เอิร์นแน่บ่
เตี้ยเนี่ย
เออแล้วนะบอกเล่าเลยเนี่ยนี่ไปแล้วไปแว่เนี่ย
มีได้ห่อมือ
มือนี่จัด
ปฐมน่ะเลิก
ข้างยัง
ยังบ่ได้ล้างไปจาก
ตั้ง
ไปแปะ
ต้องได้แปะเอาได้พี่น้องเล่าแปะเล่าจ้า
มือในจัดลำวงสามัคคีบาคิวกับสาวไปได้สัก
เดี๋ยวสิ
นางตุ้ย
ไปแล้วก็สิพ่อยพ่อรถเปิดกระจกลงเลย
ชอบต้อง
ยืดคอออกไปวะ
ที่ยืนก็ออกไปเออ
โอ้ยคันบ่ห้องเขาบ้ามันยิ้มจะเฮือนมันลุก
มันลบ
บีบแกไล่เป็ดไล่ไก่เท่านั้นแหละ
แก่ก็พอบอลเล่นบ่ออกไก่นะกะป้อนพวกมาไหล
มาจ้ะพี่น้องมากินแล้วบัดนี้นะ
ยังออกไปพุ่น ไปเก้านะดิอ้อมไปพุ่น
กระเจ้าแห่มาแล้วจ้าทั้งนี้ฮักกะมากินก่อนเด้อแห่กะแห่
มันสวยอะเนาะ
เสียง
โอ้ยแค่มันบอกกันแต่8 โมง
เก็บอะไรได้ด้วยเดียวนึงกัน
นี่แห่นะแห่จะได้บ้านน้อยนี่
โน่นน้ำแท่ง
น้องน้ำแพงกูบอล
เออโน่นน้ำแท่ง
เขาแห่มาแล้วพี่น้องเออผับป่าสามัคคีจ้า
โอ้ยขนาดนั้นน่ะถ่าลงระบงสมาธิ
บ่ทัน
มาทาน
มันก็ที่พร้อมเดี๋ยว
ห้าสิลงไป
เออเจ้าไปก็ได้เออเจ้าไปก็ได้เจ้าโอศิลวัตรโก
ไป เต้นสาว
เจะพัดลมกัน
เต้นสาวน้องบกดู
ก็ไปน้ำกัน
ฮะ
บอกเขาเจ้ายังสิไปตั้งขบวนอยู่หัน
อ๋อ
บ่แม่นว่าไปแล้วไปเลยได้คือสิไปตั้งขบวนอยู่หัน
แล้วก็เด้าเด้าแห้ง
เอามึงบ่ไปบ่โอ้ยเขาตายเลยกินอิ่มแล้วกันอีกตายคันพาออกมาหากินกันสิตาย
ปวดหลัง
ตาย
เต้นไหมเฮ้ย
ก่อนนะ
ลาดนะแม่
โอ้ยก่อนเต้นบ่ได้
เขาคือจะเต้นนะพี่น้อง
เอามาให้พี่เดี๋ยว
เล่นออกกันลาดคนเนาะ
ป้าป้าพี่น้อง
หลายคันอันนี้หรอ
หลายคันนี่หรอพี่น้องคุณ
ไปท่าอยู่พุ่นเด้อ
เขากำลังแห่พี่น้อง
เขายังอายอยู่ หลายคันลีลอ
หลายคันลีลอว่าแม่นั่น
โอ้ยยังไม่ได้ใส่สดงาม
หลายคันลีลอพี่น้องเออ เนาะพี่น้อง เออใส่อันนี้เลยบ่มีรถแห่แต่อยังใดพี่น้องใส่ตู้เอาเลย เอ้ามาก่อนอ่ะ <laughs> กำลังยาว เออนอนหลายคงหลายคันนะจ๊ะ เออ <laughs> แล้วนี่เราขึ้นแล้ว น้ำล้างน้ำล้าง จ้าหลายคันจ้า <laughs> มาพี่น้องกินข้าวปุ้นต่อจ้า หลังจากที่อันนี้รายการมากินข้าวปุ้นต่อ เออยังไม่ทันได้กินข้าวพี่น้อง บ่มีแห้งเต้นจ้า เออ
งานมาน่ะบอก
เดี๋ยวไปเราเอารถก่อน
มึงบ่เจ็บบ่
ไป
ทิ้งตองไปกับไปของกันแต่ว่า
แต่ว่านั่นแหละเขาเจ้าก็
กับท่านแห่
ตั้งขบวน
ว่าไง
เขาตั้งอยู่ในแง่นี่แต่ว่า
เออ
ไปอยู่เฮาย่างไปเป็นยังเฮ้ย
คือบ่ขึ้นรถน้ำข้าวสักจริงๆมันขึ้นมาอย่างที่สุดเลย
เฮาเสียรถไปใส่ใส่เลยนะ
ย่างไปก็ได้คลิป
ย่างไปโลดนี่
ไปจ้ะ
เห็นว่ารับก่อนเพิ่นนอนจะว่าเพิ่นสิมา
เข้าห้องน้ำก็จะเข้าก็ลงคลิปกับมัน
เด้อท่านกินข้าวเด้อท่านกินข้าว
เธอเข้าห้องน้ำก็เอานี่นะมันแล้วเลย
เขาแข่งกับว่าให้เป็นม่วนน้ำนี่ไปพี่เจี๊ยบ
ไปโลดนังว่ะ
แล้วเบิดม่วนแล้ว
ม่วนแล้ว
แล้ว
แม่ก็เจ็บไปล้างไปนี่โอ้ย
เจี๊ยบที่เบิดบุญแล้วพี่น้อง
เลือดปูนแล้ว
เราบอกว่าให้ฉีดยาอื่นหมอรุ่นนะมาก
อันนี้เจ้าเจ๊จะไม่ใช่เจ้าที่โอนตัวนี้เขาเครื่องนั่น
อันแต่โอดตัวนี้ไปได้ปะ
โอนไปบ่
อาจจะอยู่หาเงินได้เท้า
โอนตัวนั้นแล้วก็โอนกลับขึ้นไปได้ปะ
ได้
เออเอาโอนตัวมันนะก็เพราะว่าของมันอยู่หันเบิดมันหายไป
บอก
ทั้งแอปทุกอย่างหายไปหันน่ะ
ถ้าก็แห่ลงวัดก่อน
กะซิเฮลง
โอนกลับมานี่แล้วก็โอนกลับนี่วะ
จ้า
เขาไปตั้งขบวนอยู่นี่เอาไปฮอนหันผัดเงียบบัดนี้
เอาไปยุดไว้
ยังอยู่หัน
ตู้เขาบ่ได้
ตู้บ่ดัง
ไปบ่
ตะกี้เพิ่นว่าสิเอารถแห่ผัดว่ารถแห่บ่ว่าง
รถแห่อ้อนิ้วเขาบอก
2517
รถแก้ตู้นะล่ะเฮ้ยเฮ็ดหยังก็เสียโอรถแก้ตู้นะ
ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไงเป็นคนเลี้ยงไก่เด้อเห็นรถแห่บ่เป็นเป็นไหนคนเลี้ยงไก่ยังเลี้ยงสันไก่
เขาคืออย่างเดียวนี่
งาม
โอ้ยสัญญา
เออ ก็สิมาแต่เช้าว่ะฉัน
โอ้ย
น่าขนาดสิจ้า
เราสิแล้ว
เราวงทีเราวงสามัคคีบ่แม่นสาวน้องบกตี
จังว่า
เบิ่งจากตู้ไปตู้ทางบกอยู่ได้
บ่นี่เด้นี่ก็สิจ้างอันสาวอันน้องโบกนี่
แม่สาวเขาเจ็บแอวเด้งก็บ่ได้อีกวันนี้เสียจังไงล่ะ
ก็บ่ได้
ไปจะขี่รถซาเล้งลงผัดขี่บ่ได้เฮ้ย
จะได้กับใต้มาเฮ้ย
ซาเล้งความนั้นอันนี้
ข่อยก็
นั่นเลขขาดเพิ่นน่ะเอาเท่าเลขเพิ่นน่ะ
มันเข้าเลขมันนะเฮ้ย
ข่อยก็ลงทะเบียนมาแล้วได้ข่อยจะมาหาเฮ็ด
ยังนะเจ็ดยังนะ
251739เป็น โอ้ย เนี่ยจ้าเนาะ
เอาเครื่องใหม่ บ่
25
ของใหญ่
1739 ใช่ไหม
อาตี้นะว่าสิเติมเงินเนี่ยเขาก็บ่เติม
มันยังบ่ได้เลย
เขาก็ใช้นี่มื้อละ10,000 10,000
บ่อนุมัติให้เด็ดนะ
เปลือก
ได้
มันสมัครนี่บ่ได้ ของเรานี่
เอาเพื่อนนะ
มันบอกมีแต่ว่า ไอ้ หยังก็ ตัวเฮาสมัครตัวเก่านั่นนะมันบ่หาย
ของเราต้องตัวใหม่
แล้วบัดนี้จะเอาตัวใหม่แล้วก็ มันบ่ทันได้
เอามันคือบ่
อันนี้แล้วก็
อันที่มือเจ้าสมัครบ่อยๆ ข้อยก็สมัครตลอดแหละ
ในข้อความ
69,000 ก็ยังได้ 100,000 ก็ยังได้
ว่าอันสมัครอันนี้สมัครในแอป อ่านว่าสมัครในแอปแล้วก็เลยถ่าในมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วมันก็ยังบ่อนุมัติอยู่
เดี๋ยวนี้มันเลยแพ็กเกจ อ่านแพ็กเกจใหม่มา 150,000 ได้ 70 เมกะไบต์
ข้อยก็ 15,000
มันคือสิบ่
ได้ 80
อันนั้นนี่อันเติมในแอปนั่นนี่
150,000 นะ เดี๋ยวนี้มันค่อยมันเอาใหม่นะ ได้ 70 เมกะไบต์
แต่เบอร์ได้ บ่ได้คือกันนะ แต่ละอัน
เราก็เห็นมันเอาใหม่ แต่ว่าของข้อยยังใช้ตัวเก่าได้อยู่
แพ็กเกจมันน่ะแต่ละเบอร์บ่ได้คือกัน
บ่ เพราะว่าอันสิไปลงทะเบียนอันนั้นอยู่ บัดนี้ขึ้นปากซองก็เข้าไปในศูนย์มัน
แม่
เพราะว่าเองซื้อน่ะ เองยังไม่ได้ลงทะเบียนกับอันนั้นมันปานใดเลย คือว่าตัวลงหายวะ
บ่ มันบ่ทันได้มีฮูปบัตรฮูปเบ็ดหยัง
ก็ของข้อยกับเจ้าลงให้ ก็ยังได้
บ่มีฮูปบัตร อันมัน ตัวลงมื้อนั่นแหละ จังว่ามีบัตร ฮูปบัตรฮูปบิด
ต้องไปลงใหม่บ่
จ้า นี่ถ้าเบิ่งก่อน เป็นรถเฮ็ดอะไรเมื่อวาน
บ่ซิมนะ
อันไหน
บ่ซิมนะ ลงทะเบียนซิมนะ
มันลงก็จักลงได้
ก็จังว่าฉันก็ว่าสิเข้าศูนย์มาโลด
คุณเจ้าไม่ได้เติมในแอปอยู่มันมีวะ
อ่านนะเติมในแอป แล้วของข่อยนะเขาก็สิมาเติมในแอปนี่แล้ว
แอปกับเขาใช้งานเฮ็ดได้
แอปอีนั่นเนี่ย
ที่ราชจะจัดสิว
จะเปิดอยู่เลย
เจ้า
เอา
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 บ่ได้บอก
เอาแบบเผลอๆ แล้วเพิ่นเฮ็ด
เออ
ใจครับก็คือบ่เปิดให้ต้อนรับพระเจ้า
บ่
ตู้นะเอามาไว้ที่หยัง
โอ้ย
ด่าอาจจะเปิดเพลง
โอ้ยเปิดเพลงนะครับเปิดเพลง
กินไปก่อนหมู่เลยเพิ่น
อ่ะ ถ่ายคลิป
ก็เปิดก่อน มันเปิดเพลงกล่อมเฮาเบิดมื้อนั่นเด้ซะเฮ้ย
โอ้ย กินติ๊กก็ ติ๊กเท
อันนี้แห้งกาแฟโกนนี่มั้ง ฉันบริซีมแต่แม่นบ่แล้ว
เออนะ
ไม่ได้
เออเพราะเขาอยากกินเนื้อ เท่ามาแล้วปิดเปิดมากเลย
ย้อนที่อายุจำเจ้าแห้งแต่ว่านี่รถหากระชานที่คนนะ มันแค่วุแค่โวกเลย
ขายมึงนะ เผา
เจ้า
เผา
มีบ้าอยู่
จงยอมรับเถิด
ไม่นะจ๊ะ
อย่าไปหาลุงรักจีน้อยแถวนั้นแถวนี้ แก่แล้ว
เอาวัด
เท่าเท่าจะโตอ่ะบอกหัวใจมันไม่ได้เท่า
หัวใจหากระจิบตี
มักมีหน่อยมันมักอยู่ไส้เนาะ
ที่ว่าอยากเป็นหัวใจนะมันอยากเป็นสาวซ้ำน้อยตลอดไปฮะมันเริ่มเฒ่าแล้วความคิดแล้วกัน
เริ่มจะออกเลยเพื่อน
แต่ที่ตอนมันม่วนโอ้ยซื้อห้องไหนให้เฒ่าให้ม่วนนะเฒ่ามาก
มันทันหอดตันมัน
ข้างเขาอยากตีกูเลยเป็น
ตีก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยละ
ปีหนึ่งซ้ำหนึ่งปีหนึ่งซ้ำหนึ่งไปเรื่อยๆเลย
ขาเข้าแน่
มันเฟซ
จ้า
พูดไป
พี่เหี่ยวก่อน
ไป
ที่โลกพร้อมกันอัดลงบ่ เธอที่ยุ่งมัน
จ้ะ
ที่อยู่เงิน
ที่อยู่นะ
เธอไปรถ
กันโฆษณาไหนดู
มันบ่แล้วอยู่
บอกมันบอกขึ้นได้สัญญาณว่ามัน
นี่มันกินแต่กระปุกแล้วก็เจ็บท้อง
เอออีหลีเลย บัดขึ้นมาจากพวกเป็ดจะตัดเป็ด
โอ้ย
โอ้ยาก
ไม่ได้จะเห็น
อยากยังได้ตอนนี้มันอิ่ม
บอกกินพวกขายแคบไหม
เอาเลย
ขายอยู่แล้วบ่น้
คล้ายกับคล้ายคือซีนเขาก็มีอยู่
นี่เป็ดเปนี่
เออเป็นเป็น
จับเบิ่งแล้ว
จับโล
ระดับสี่
ต้องเป็ดห้านะเป็นห้า3 โล ตัวนั้นใหญ่ๆมันทำบ่
ซื้อไม่รู้
มัน
เฮาบ่ได้เหลือว่าอาหาร
ย่างจุกเจ๊จุกเจ๊
มันเป็นแต่หน่อย มันก็เลยเป็นนั่น
แต่หากว่ามันย่างก็เก็บแล้วบ่เอา
แล้วก็นะคนมันก็บ่ทันเต็มแน่
เราก่อนนะคนบอกว่าเอากระยาเอาไว้ซา
บ่ได้มือมามาถาม
มาไม่อยากได้
มือนามาถามว่าบ่อยากขายอีกบ่คนเอ้าก็สิถามเขาอยู่มื้อนี้
ไปบอลได้มันบ่มีเป็ดตัวใหญ่เดี๋ยวมันมีแต่เป็ดอันทางกระโปรงคน
มันจะเป็นน้อย
นั่นแหละบุญนี่เฮาก็สิขายให้เราอยู่
เป็นกันมาหลายหลาย
ได้อยู่ไปเช้ากระโตน
เนี่ยสร้างประตู
เป็ดสี่เป็ดซาวเอ็ดโตไปก็ไม่ได้แต่โต
ตายดิ
แล้วบ่ใหญ่นะ
ตายได้ลีโออันจัดการอยู่นะไล่จับอยู่
เส้นเลยได้ตัวหนึ่ง
ฮักคือว่าแล้วนะลกคนออกมากับเป็น
ขายออกแล้วเพราะว่า
อ่อน
เพราะว่ามันกำลังไข่เด้ ก็ไข่เป็นแม่ขาว สองแม่ก็ยังบ่ไข่ อีเขียว อีเขียวเป็นแม่ขาวนะ คือไปกุมเซิงเป็ดแม่ดำ
มีกระดาษด้วยอ่ะ
เป็ดพี่น้องเอ้ย
อยู่ไหนน่ะ เอามาน่ะ
ไปพี่น้องจ้า สิได้อำลาพาจากแล้วแหละจ้า เออ เนาะ
แม่บ่
บ่ได้ลงนะสิเพิ่นนะ สิเผาเฮือนนะสิเพิ่นจ้าพี่น้อง เนาะ ติดตามคลิปหน้าจากทีมงานกันแล้วกัน โอ๊ย ขอโทษ
ที่ผู้สิเผา